สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพามาเที่ยวทุ่งคือเก่าครับ ครับ บรรยากาศครับ พามาหาหลากปลาซิวพี่น้อง นะครับ ก็น้ำไหลครับถ้าจะเป็นยังไงพี่น้อง ครับพี่น้องพาไปดูครับ กำลังว่าจะเอามงลงกลางไว้ ถ้าจะเป็นไงพี่น้อง มาดูครับ ครับพี่น้องทีมงานของเราครับ ตะนงครับ พี่น้องนะพาไปดูครับ ครับกำลังลงกลางมองครับ ครับพี่น้องเรา กลางมองไว้ครับ
ที่นี่มีพี่น้องหรอก
แล้วจะ ลองงมหอยโลครับโลก็จะมืดครับมืดนะครับถึงในหลากปลาซิวครับพี่น้อง ครับ เป็นคลองหน่อยๆครับ เหมือง หน่อย ลองงมหอยดูครับให้พี่น้องรอดูว่าจะมีหอยไหม ไปครับ
เอาไปจับที่เดียว
ครับพี่น้อง ผมลองลงหลัก
เอาอีกอะ
สองทีครับ นี่พี่น้อง
เต็มเลยวันนี้
ดูผลงานครับ
น้องดูนะครับ
นี่ครับ หายายในกลุ่มมาช่วย
น้องดูครับนะครับ
นะครับพี่น้อง ปลาซิวครับ
ถ่ายมาถ่ายไป
ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะให้ตะนง ต้มครับต้มกินสดๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมองครับ พี่แมนครับไปครับเราพาไปดูนะครับ
ปลาหมอ
พี่น้องครับปลาแพทย์ครับปลาหมอครับ นี่ ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องมอง4 เซนครับ ครับ หากับเขาครับ กินเขาคอยลงหลากปลาซิวกันต่อ ครับพี่น้องมาดูกันต่อครับ
ไม่มีดอกเว้นแต่ดักกลางคืน
ครับพี่น้อง ครับ ปลาดุกครับ พี่น้อง ว้าว
ถุงสิขาดไหม
ถุงขาดแน่นอน พี่น้อง ปลาดุกครับ โอ้ตัวงามเด้อพี่น้อง หักเหงี่ยงก่อนปลดครับอันตรายครับ ให้น้องเดี๋ยว ปลดกันครับเราเห็นอีกเราจะถ่ายดูครับ ครับพี่น้อง ปลาซิวขึ้นครับ ปุ๊บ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 เลยครับ พี่น้องเราไปดูกันคืนนี้เป็นไงครับ ครับพี่น้อง ครับอยู่ริมห้วยครับ น้ำกุ้งครับ นี่ครับ นี่อะไรนี่ดอกคาครับ ครับสมกุ้งครับนี่ผมงมหอยมาได้ครับ พี่น้อง โอ้ ครับพี่น้องเราจำ
มาหากิน
ต้มปลาซิวครับ
นี่รู้เราครับ
พี่น้องใส่เครื่อง จำต้มยำครับนะครับ แกงครับแกงตำเองครับ
แบบนี้
พี่น้องกินอยู่ในทุ่ง ในนาคือเอาพี่น้อง ครับ ซิวครับ
ไหนเกลือใส่นิดหน่อย เกลือ
นี่ครับ ลากมาเมื่อกี้นะครับ พี่น้อง มาดู กันต่อครับ ครับพี่น้อง สุกแล้วครับ โอ้น่ากินไหมครับ ครับพี่น้อง ต้มปลาซิวครับสดๆเลยครับ ไปกินกันครับ ไปครับ ครับพี่น้องไปกินกันครับ ครับพี่น้อง
นี่จะตักเหเก่าเนาะ
กินข้าวด้วยกันครับ นะครับ
โอ้แม่นเลย
ปลาป๋องครับพริกครับ
ปลาเอาด่างกัก
ต้มปลาซิวครับ
อุ้ยแม่นอุ้ย
ปลาอึ่งครับ
เอาเหลงจุกๆเลยวิ
ปลาพุดใหญ่เลยพี่น้อง
ปลาอื่นก็มี
ปลาอึ่งครับครับพี่น้องอยู่ทุ่งอยู่ท่าครับโอ้ปลาพุดพี่น้อง โอ้ เอาพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ
มาไม่ได้
ครับพี่น้องเดี๋ยวเตรียมลงกันแล้วครับ
มึงไปนู่นมึงอยู่กบ
ครับ
ช่องวัน
คือยังไม่ได้ถ่ายด้วยพี่น้องคนมาหน่อยคนครับตอนแรกผมวันนี้มาถ่ายเลยผมต้อง ลาก แล้วไปรอดูผลงานตอนขึ้นกันครับ ไปครับพี่น้อง
พี่น้องนอนซะไป
ทำงานอะไรก็ได้
ครับพี่น้อง ผลงานครับ
ถังแต่เดี๋ยวแตะก่อนนี่แจ๊กที่ทำไมเขาหวานแหน้ำผู้ขึ้นพาลูกพาเมียไปแจ๊กที่เอาทำไหน
นี่ครับ ของวันแรกครับ
ถังแต่เหลียว
ครับ ปลาซิวครับ
แม่นั้นนี่คือเกี้ยวอยู่เลย
ตัวใหญ่ที่พี่น้อง พี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวผมจะลงต่อแล้วครับ นะครับพี่แม่นครับขู่ผมครับ
กบละทำ
ไปพี่น้อง นะครับพี่น้องผลงานครับ นะครับ ซิวครับ ติ๊ก ครับพี่น้องเราพาไปดูมองกันครับ ไปครับครับพี่น้อง
นี่ดูผลงานครับเนี่ย
นี่ ไป
กลางแค่20 นาทีกลางได้20
ตะโก
นาทีนะครับตอนนี้
กลาง ตอนช่วง6 โมงครับนี่ปลาดุกครับพี่น้อง อุ้ย น้อง
ลุกอีกโอ้ เฮ้ยเมียดักเลาะขอบไปเป็นไรวะ
พรุ่งนี้คอยมากู้นี่
บ่ดักเลาะขอบไว้ตอนนั้นเองค่อย
พี่น้องนะผมพาดูออกนาครับ
ฮะ ไม่รู้แล้ว
ครับพี่น้องอุ้ย
นั่น เฮ้ย
จ็อกเกอร์นะครับปลาขาวนะครับ
ช่าง กูไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวกูไปมกแก้มเรา
นี่ครับ จ็อกเกอร์ครับปลาขาวนะครับ
เออ
ปลาขาวตัวสวยเลยพี่น้อง นี่ครับ
จะไปอยู่ฝั่งไหนมา
พี่น้องดูตัวครับ
ฝั่งไหนก็อยู่ได้เลยวะ
เรามองมาโคเดี๋ยวพี่น้องโอ้เสียดาย นี่พี่น้องอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ อู้ อู้นั่นนั่น
ดึงดูใกล้ๆมันอายคนอยู่
นี่พี่น้อง ขาวครับ
ครบ แค่รู้สภาพนั่น นี่ขีดกูนี่แย่ไว้เนี่ยถ้ารู้เนี่ย
รู้มัน
นี่พี่น้อง
พวดรู้สภาพเลยเนี่ยสภาพไหนเขาจะรู้
อีกตัวหนึ่งครับ
เอ้าสภาพเขารู้ได้น้ำหรอวะ
อันนี้ปลาตะกูกครับ ปลากระมัง
เนี่ยเขียนเจ๊กเลยมุดจกเอาได้เลยเด่นถ้าไม่เคยรู้จ็อกเกอร์กันรู้สภาพ นี่ขีดกูแย่ไว้
ทำไมมึงปลดทำไมล่ะไอ้เรียน
เอามือออก
กูว่าให้มึง
ลอยเขามาทำไว้
อู้
เนี่ยจำได้คือรู้จ็อกเกอร์ท่านรู้สภาพ
น้ำลึกจ้ะพี่น้อง
ก็ไปวานอยู่บ้านอะไรดูไปก็จะเมา สมมุติเป็นไหวแน่จ็อกเกอร์เป็น
หลังมาไอ้ป้อมเขาไม่ได้ป่าดอกปลาซิวตีกลับหมด
ก็บอกเปลี่ยนมาทำไม
อู้ปลาซิวโดดชนแขนพี่น้อง
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ป๋า
อู้น้อง ตุ๊กเกอร์ตัวอย่างใหญ่ครับ
เอาไปแม่ แม่นเอาไปให้กูจะขวดนี่แม่น
อู้ ตัวอย่างใหญ่เลยพี่น้อง
พี่น้องก็แก่ตกรักให้เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวปลดลักกันพี่น้อง
เออพี่น้องแก่โคกรักให้เด้อ ตัวยังใหญ่เลยพี่น้องเออแก่โคกรักให้เด้อพี่น้อง
พ่วงคุณฟังเลยนะอย่าไปปล่อยลงน้ำ
พ่วงจริง
บ่เอาคือโคกให้กูสิลอง
ลองทำไม
ใครมีวีลองเนี่ย
ครับพี่น้องเดี๋ยว กลัวนะครับเดี๋ยวพาไปดูบนโคกครับ นะครับนี่ครับทีมงานเราครับ นะครับ
เทียนด้วยนี่
โอ้ยน้องเสียงปลาตีนะ
พดออกเนี่ย พดเอาเนี่ยไปมันพดยาก
ครับพี่น้อง เราดูบนฝั่งกันครับ
หลักขึ้นฟังกับพดยาก
ครับพี่น้องนี่ครับผลงานของเราครับ ปลาดุกครับ ปลาขาวครับ
งานของ
ครับพี่น้องเราไปดูบนฝั่งครับ เดี๋ยวผมจะพาดูครับลากกุ้งครับ เอ้ยลากปลาซิว ตอนปลาซิว
ยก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 ติดรอบ
มา
ครับ
ยกถึงไว้
ครับพี่น้อง
เราไม่เผาตัวนี้
เราดูผลงานครับ
ตกลงเลย
ง่ายอ่ะ
ตะแป๊บไปไหน
พักเหงามะพร้าวโอ๊ก
มันรู้
มันบนหลังมากไง
หมดแล้วมันกระโดด
นะครับพี่น้อง
มันกระโดดสวนมากกว่า ต้อง
นะครับ
แก้ไขผ้า เขียวเป็นกระถง
ใครมีผาลานใหญ่
พี่น้อง
ๆเลยทำงาน
โอ้
ดูครับดูครับดูครับ
นะครับ
ดู กูคืออันนี้ เขาสิว่าอย่างมันอยู่กันไหนกูจะไปลากก็น่าจะเงี้ยนี่นะ
ครับพี่น้องเราไปดูบนฝั่งครับ
ก่อนนะครับ
นะครับพี่น้องที่พาลงหลากครับดูปลาซิวกระโดดด้วยครับ ครับพี่น้องอู้ นองมาข้างหลังหมดไปนี่ พี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง มันกระโดดดูข้างนอกนะครับนะครับ โอ้พี่น้องดู ครับ
เดี๋ยว
ไงเนาะทานเนี่ย แจ็ค ดูเรื่อง
สงสัยไม่ได้
สลัดมาสลัดมา เอารอดูครับน้อง
<laughs> พี่น้องพี่น้องวันนี้ ดูด้วยดูด้วยวันนี้
นะครับ จับเดี๋ยวนุกจะ ครับมันไม่ค่อยเข้าครับมันเริ่มรูแล้วครับ ลากที่เล็กๆเขาดีอยู่อะโอ้นี่มีปลาขาวได้พี่น้อง ให้ยกขึ้นเนาะ
ว้า <laughs> นิดเดียวก็ว่าเที่ยว
พี่น้องโอ้มันดูแล้วครับ แล้วว่าจะโพสพี่น้องวะลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ครับพี่น้องนะครับผลงานครับ นี่ครับ ปลาซิวครับ นี่ครับสองถุงครับอันนี้ปลากลางมองครับ นี่ครับปลาดุกสองตัว
กลางมองกลางตั้ง
มองต่างเดียวครับกลางแป๊บเดียวครับ ครับพี่น้องปลาซิวครับได้ครับพอได้อยู่ครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ตอนนี้แหละครับฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ